สวัสดีครับผมก็สวัสดีคนผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมเปสนะครับวันนี้นะผมจะมาไต่แรงขึ้น Division หนึ่งนะตอนนี้อยู่ ดี สามนะจะมารีวิวหน้าคู่ทีมชาตินะครับนี่เลยครับเอ็มบัปเป้กับแมสซี่นะร่างแจกฟรีนะครับร่างทีมชาตินะสองคนเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะครับว่าจะตึงแค่ไหนนะนะครับก็เอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็อายุ ยี่สิบห้า ปีนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับดูครับไส้ในครับโอ้โหสปีดต้นร้อยสุดจริงๆนะดูนะโอ้โหนะเดี๋ยวไปดูที่ skill ครับ skill ก็ครบๆนะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูที่เมสซี่นะเมสซี่นะก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับอายุ สามสิบหก ปีเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะเนี่ยสไตล์ก็เป็นคลิปอ่า creative playmaker นะก็ดูครับไส้ในก็ดีครับอือหือดีจริงๆนะส่งบอลก็ดีนะ finishing ก็ดีปั่นก็ดีฮะลูกตั้งเตะก็ดีครับอือหือสปีดต้นก็ดีนะสปีดต้น เก้าสิบ นะก็ skill ก็ครบๆเหมือนกันนะดูเลยนะโอเคจะเป็นยังไงครับสำหรับหน้าคู่ทีมชาติก็รอดูนะแต่ไปดูทีมเขาดิทีมเขาก็หน้าคู่เว้ยโอเคนะครับจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะสำหรับสไตล์เดียวกันนะ quick counter กับ quick counter player style ดอก็ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะผมนะโอเคกองหลังกองหลังเอ้ยไม่ใช่ดิกลางผมก็ได้ตัวใหม่นะนักเตะคนใหม่นะก็คือแม็กกาลิเตอร์นะประตูก็นะครับนี่แหละดูนารุมานะจะเป็นยังไงก็รอชมนะครับกดไปเลยครับเริ่มเกมไปเลยเดี๋ยวตัดไปดูในเกมกันเลยนะครับผมโอเคครับผมถ้ามีเสียงอะไรอะไรรบกวนก็ขออภัยจริงๆนะครับผมนะก็อาจจะมีเสียงพัดลมนะร้อนจริงๆตอนเนี้ยโคตรร้อนเลยผมเปลี่ยนแผนแล้วเล่นแผนแบบเล่นแผนแบบแทงหลุดก็คงไม่ได้หรอกมั้งเล่นต่อบอลเอาดีสุดแล้วผมว่าพูดผิดติดขัดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะผมแบบจะพูดรั่วๆนะเอาแทงมาครับเอาเอาเกินเกินเกินมันเล่นดีเกินอ่ะโอ้โหสุดจังวะแบบผมทำมาสามสี่คลิปแล้วยังไม่ได้สักคลิปเลยเนี่ย โคตรแหลกทำไมผมทำแหลกจังวะ ดูดิ แหลกเกินอ่ะ อ้าวผมฟาวเหรอ โอ้ มึงเลี้ยงมาเถอะเลี้ยงมาเลย จบครึ่งแรกนะครับผมโดนยิงนำหนึ่งศูนย์นะ ก็รอดูครึ่งหลังเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอกาสผมยิงหกครั้งอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ มันแหลกเกิน มาไกลเตือบเอาเอา นี่ไง ขอแก้เกมด้วยซอนมินเหรอวะ หน้าคู่ไม่ได้อ่ะ แบบเล่นมาสี่แค่เสียสามสี่เกมแล้วอ่ะแบบแพ้รวดอ่ะ ทำคลิปอ่ะ มันแหลกเกิน เราดูตอนนี้ดิผมก็แหลกเลย ไม่อยากขอร้อนเลยนะ แต่ก็ขอร้อนหน่อย สปีดต้นร้อยมึงจะแพ้ไม่ได้นะเฮ้ย โอเคครับผม ก็ตอนนี้ ยิงนำมาเสมอกลับเข้าสู่เกมแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ <sighs> เหนื่อยจริงๆนะ อือหือแบบมันโมงดีเกินว่ะ อ้าวอ้าวเฮ้ย มึงจะวิ่งหนีบอลเพื่ออะไรอ่ะ แทงครับมาที่ใครเนี่ย ซอนมิน เอ้า เอ้าทำไมมึง หันข้างหันข้างเปิดอย่างนั้นน่ะ ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากร้อนแหละปกติดีกว่าเล่นปกตินะมันจะไม่ร้อนแหละ ปังโอ้ย มึงยังติดอีกเนาะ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 เอา ไอ้ซอนมึงแม่งยืนเอ๋อทำไมตรงนั้นมึงเล่นตำแหน่งไหนวะ เออ อื้อหือ เช็คทักทายหน่อย ทักทายหน่อยแบบท้ายคลิปนี้เสมอแบบถ้าเสมอก็ผมจะเอาลงเหมือนเดิมนะผมไม่มีคลิปลงแล้ว เมสซี่ก็จับบอลไม่อยู่อีก โอ้โหกระชากบอลแรงเกินแบบ เป็นกับเน็ตละมั้งผมว่านี่ เล่นไม่ได้เลยอะ แบบกระชากกระชากบอลแบบจะหลบอะแบบกระชากยาวเลยอะ ยากมากเลย ที่จะเล่นอะ ดูดีแหลกชิบหาย เฮ้ย แต่ก็แหลกผมก็เอายิงผมไม่ได้นะโอ้โหแหลกเกินโอ้ พลาดล้ำหน้า เห็นแบบเปงยืนมั่วจัดดูดิไม่ขึ้นมาทีวะ โคตรโอ้มั่วจัดจัด แบบเห็นบอลอยู่เห็นเขาอยู่แบบไม่ไม่ลงมายังไปยืนค้างอยู่ มาที่เมสซี่ครับ มาที่ใครเนี่ย แทงมาครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมเปิดมาฟันนิมี่ครับโอ้โหโขกเต็มหัว ประตูเซฟได้ไงวะ ไอ้โดนารุมาเนี่ย ลูกนี้ถ้าไม่ต้องเข้าอ่ะถ้าไม่เข้าก็ต้องแบบจบเกมอ่ะลูกเนี้ย ไม่เข้าคือแพ้อ่ะ โอ้โห เอ้า ซอนมินมึงมึงอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห เอ้าไอ้โดนารุมาประตูเหมือนกันนี่หว่า แต่คนละร่างหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ลูกนี้ก็คือแบบแพ้เลย นี่แพ้ดิ โอ้โหเมสซี่ตัวเล็กใช่ไหม สวยยังไง สวยยังไง แทงครับ ไม่ทันไม่ถึงไม่ถึง เอ็มบัปเป้ครับ ปะเป้ยังไงปะเป้ยังไง จบหรือเปล่า จบหรือเปล่า จบหรือไม่จบจบหรือไม่จบ จบครับผมเสมอหนึ่งหนึ่งนะ เกือบแพ้แล้วผมอ่ะ แบบ ดูนะ ผมต้องเล่นยังไงก็คอมเมนต์บอกเลยนะผมต้องเล่นยังไงวะ เล่นยังไงอ่ะ ก็แหลก แต่ก็เสมอก็ดีอยู่ครับ ขึ้นมาเท่าไหร่จากขึ้นมาห้าแต้มบวกห้าแต้ม บวกมาห้า point นะครับ ดูดิผมแพ้หกอ่ะดูดิผมชนะห้าผมแพ้หกอ่ะดูดิ โอ้โห แต่สามตาสี่ตาเมื่อกี้ผมแพ้แบบยาวเลยอ่ะ เกินมันดูยังไงวะ เนี่ยเนี่ยดูนะ ดูดิ ดูดิ สองตาดิผมแพ้สองตาแล้วนะครับ ก็เสมอเกมเดียวนะครับผมไม่ก็อันนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะคลิปนี้อาจจะไม่สนุกนะครับไม่สนุกเลยนะครับ แต่ผมก็อยากหาคลิปลงนะผมไม่มีคลิปลงละนะครับไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ ก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับสำหรับเกมเปสนะ โอเคนะครับก็เล่นผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะครับผมเล่นแบบ เล่นไม่เข้าตาใคร หลายคนก็ ขออภัยจริงๆนะครับผมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าผมต้องเล่นยังไงนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ